ครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาแนะนำปีกค้างคาวเด้อพี่น้องเด้อครับผม ตัวนี้เป็นปีก 30 ครับพี่น้อง ปีก 30 รองรับโรลเลอร์เด้อพี่น้องเด้อ ใส่โรลเลอร์ก็ได้ตัวนี้ครับผมพี่น้องครับ หรือพี่น้องจะไปใส่แบบธรรมดาก็ได้ครับผม ตัวนี้สิเหมาะสำหรับเข้าพุ่มเนาะพี่น้องเนาะ หรือจะไปเฮ็ดปีกยิงหนูแบบซี้ได้ครับผม ครับ เป็นปีก 30 เซนเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ เข้ามาหลายอยู่ครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องครับผม สนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ สนใจก็ทักเข้ามา โทรเข้ามาเลยครับผม พี่น้องสิโทรหรือสิไลน์ก็ได้ครับผม ไลน์ก็สิช้าแน่ครับผม ปีกก็มีหลายอย่างอยู่ครับผมพี่น้อง ปีก 30 เซนครับ รองรับโรลเลอร์ครับผม ปีก 35 เซนรองรับโรลเลอร์ครับผม ปีก 40 เซนรองรับโรลเลอร์ ปีก 45 รองรับโรลเลอร์ครับผมพี่น้อง สนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับเด้อครับผม ครับ ปีกรุ่นนี้สิหนาประมาณ 6 มิลครับผมพี่น้อง เพราะว่าไอ้เจียกแล้วก็สิบ่เหลือฮอด 6 มิลเนาะครับผม ทางนี้ก็จะ 5.5 เซนครับผมพี่น้องครับผม 30 เซนเด้อพี่น้องเด้อ รองรับโรลเลอร์ครับผม พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม ครับ ไว้แต่ไปใส่ปืนยิงปลาเฮาครับผมพี่น้อง สำหรับเข้าพุ่มนี่เหมาะครับผม มันบ่ยาวบ่กว้างครับผม ครับ ใส่โรลเลอร์เข้าไปก็ยิ่งดีครับผมพี่น้อง ครับ สนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม ไม่ว่าจะเป็น 35 เซน 35 เซนก็รองรับโรลเลอร์ครับผมพี่น้อง 40 เซนก็รองรับโรลเลอร์ครับผมพี่น้อง ส่วนหลายปีกที่ร้านจะเป็นรองรับโรลเลอร์นะพี่น้องเด้อครับผม เพราะว่ามันจะซื้อเทื่อเดียวจบเลยสินะครับผม บ่ต้องไป รุ่นนั้นบ่มีโรลเลอร์ รุ่นนี้บ่มีโรลเลอร์ นี่ครับ เป็นปีก 50 ครับผม นะ น้อง ของเหลือชิ้นเดียวครับผม พี่น้องที่เข้ามาอีกมื้อสองมื้อครับผม ครับ เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องครับผม ผู้ใดสนใจปีกค้างคาวแบบรองรับโรลเลอร์ก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม โทรสอบถามเบิ่งครับผม มีรุ่นใดแน่ครับผม พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม พ่อใหญ่ชัยน้อยก็มีของสต็อกไว้พี่น้องอยู่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับผม เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ